วันนี้นะครับเรามาอยู่ที่บ้านลูกค้านะครับ แจ้งปัญหาการใช้งานอินเทอร์เน็ตไม่ครอบคลุมในบริเวณบ้าน ลักษณะบ้าน สอง ชั้นตรงนี้นะฮะปกติถ้าเล่นใกล้ๆเราเตอร์นะเล่นได้ แต่ว่าบริเวณชั้นสองนะครับมีการใช้งานเยอะนะครับแล้วก็ใช้งานไม่ได้ เราก็เลยนำอุปกรณ์มาเพื่อแก้ไขปัญหาตรงนี้นั้น วิธีการแก้ไขเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
และจากเคสที่เราได้รับมานะครับ เราก็ได้ทำการตรวจสอบบ้านหลังนี้ ซึ่งเป็นลักษณะบ้าน สอง ชั้นนะครับ ก็ตรวจสอบสัญญาณก่อนดูว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับบริเวณชั้นหนึ่งเนี่ยนะครับสัญญาณ Wi-Fi ดูจะโอเคดี แต่ที่มีปัญหาเยอะๆจริงๆนั้นก็คือบริเวณชั้นสองนั่นเองนะครับ ตรงจุดที่ลูกหลานใช้เรียนก็ค่อนข้างที่จะแบบจับสัญญาณแล้วมามาหายหายเลยทีเดียวนะครับ speed สัญญาณความเร็วของอินเทอร์เน็ตก็จัดได้ว่าแบบ คือแทบจะทำงานไม่ได้เลยดีกว่านะครับ นั่นคือสาเหตุที่ทำให้มีปัญหาในการใช้งานหรือว่าใช้เรียนนั่นเองนะครับ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยจะมีเขาเรียกว่าผนังค่อนข้างหนา แล้วก็พื้นที่จะซับซ้อนมีหลายห้องหน่อยนะครับ เราก็เลยได้ไปทำการสำรวจตัวอุปกรณ์ที่ลูกค้าใช้อยู่นะครับ ก็จะเป็นตัวที่ทางผู้ให้บริการเขาเรียกว่าติดตั้งมาให้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับผม ทีนี้เท่าที่เราดูเนี่ยจริงๆแล้วตัวรุ่นนี้ น่าจะไม่เพียงพอต่อการใช้งานที่หนักและก็ต่อเนื่องอย่างยาวนานของของเคสนี้นะครับผม เพราะตัวอุปกรณ์เองก็เขาเรียกว่าทำงานได้ในระดับหนึ่งนะครับ ทีนี้พอเจอปัญหาลักษณะนี้ปุ๊บผมก็เลยแนะนำเป็นตัวอุปกรณ์ที่ใช้แก้ไขปัญหานั้นก็คือตัวอุปกรณ์ Orbi นะครับ ตัวนี้ที่เรียกว่า Mesh Wi-Fi นั่นเอง อุปกรณ์ของตัว Orbi นะครับ จะมีตัวขยายที่เราเรียกว่า Satellite ช่วยขยายสัญญาณอีกจุดหนึ่งนะครับในบริเวณชั้นสองให้สัญญาณมันครอบคลุมกันนะครับ หลักการทำงานของอุปกรณ์สองตัวนี้ท่านไม่ต้องไปเดินสายเชื่อมต่อระหว่าง นะครับเราเตอร์กับ Satellite เลยนะครับ อุปกรณ์สองตัวเนี่ยจะทำหน้าที่เชื่อมกันด้วย Wi-Fi นั่นเองนะครับ จะทำให้ speed นั้นมีความเสถียรมากๆเลยนะครับ หลังจากที่ได้ติดตั้งแล้วก็ทดสอบอุปกรณ์ Orbi กับบ้านหลังนี้ ปรากฏว่าตรงจุดที่เคยมีปัญหานะครับที่ชั้นสองหนักๆเนี่ยนะครับก็ถูกแก้ไขปัญหาได้ทุกจุดเลยนะครับ ก็ให้ทดลองใช้งานกันดูนะครับ จาก speed ที่เรียกว่าแย่เลยทีเดียวนะครับ ก็กลับมาเต็มเปี้ยเลยแน่นเปี้ยนะครับ ทุกจุดก็ใช้งานได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวกับอุปกรณ์ Orbi ตัวนี้ครับ ก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้นะครับผมผมสังเกตเห็นเลยหลายๆบ้านมีการขอความเร็วอินเทอร์เน็ตที่มีความเร็วค่อนข้างสูงนะครับ ห้าร้อยทับห้าร้อย เมก หนึ่งพันทับหนึ่งพัน เมกนะครับเพื่อคาดหวังว่าพอมีความเร็วอินเทอร์เน็ตที่ดีแล้วเนี่ยการใช้งานอินเทอร์เน็ตภายในบ้านจะลื่นและก็ smooth ดีตามไปด้วยนะครับจริงๆแล้วปัจจัยอีกหนึ่งอย่างนอกจากเรื่องของแพ็กเกจความเร็วแล้วเนี่ยตัวอุปกรณ์ที่เราใช้งานนั่นก็คือเหตุผลหลักเลยทีเดียวนะครับในการที่จะทำให้อินเทอร์เน็ตของท่านนั้นดีหรือไม่ดีไม่ได้บอกว่าตัวอุปกรณ์ที่ติดตั้งมาแต่แรกนั้นไม่ดีหรือว่ามีปัญหามันคืออุปกรณ์ standard ที่เขาเรียกว่าทุกค่ายผู้ให้บริการจะติดตั้งให้ตามบ้านลูกค้าเพียงแต่ผมจะสื่อว่าบ้านของแต่ละท่านทุกแต่ละหลังเนี่ยนะครับมีความต้องการในการใช้งานอาจจะไม่เหมือนกันพื้นที่บริเวณหรือว่าความหนักหน่วงในการใช้งานอินเทอร์เน็ตไม่เท่ากันแน่นอนนะครับอันนี้คือปัจจัยหลักอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะให้ลองสังเกตกันดูว่าที่มีปัญหาที่ผ่านมานั้นมันเกิดจากอะไรนะครับผมหรือว่าถ้าใครยังไม่มั่นใจสามารถติดต่อเราเข้ามาได้ทาง Facebook หรือว่ามาทาง ไลน์ แอดก็ได้นะครับผมผมนาย พี เค ยินดีให้คำปรึกษาสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ